อย่างสีเหลืองอะเยลลี่เอ้ย yellow เอ้ยอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ challenge ฆ่าทุกคนที่ไม่ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ เย้และในวันนี้นะคะ ตัวแทนของเราก็คือเจ้าหญิงเบลนั่นเอง โอ้โหหน้าตาน่ารักบ้องแบลมาก แต่มาดูกันนะคะว่าเจ้าหญิงเบลของเราเนี่ยจะสามารถฆ่าคนอื่นได้ไหมนะคะและนี่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะผมสีทองเนี่ย ฉันก็ไม่ละเว้นให้หรอกนะโอ้ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นสีเหลืองเลยนอกจากเส้นผม โอ้ดังนั้นน่ะเธอก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของฉันมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะว่าไงจ้าอาเบลล่าฉันไม่ใช่เบลล่าอะโอ้โหป้าเมื่อกี้เรียกเราว่าเบลล่านะคะชื่อเจ้าหญิงเบลจ้าไม่ใช่เออเอออืมชื่อเจ้าหญิงเบลไม่ใช่เบลล่าและแกเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาถีบฉันฮะโอ้มาถีบฉันได้ยังไงฉันเป็นเจ้าหญิงนะเดี๋ยวฉันจะเรียกเจ้าชายอสูรมาจัดการแกให้มันรู้ซะบ้างนะคะว่าที่นี่ใครใหญ่มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะนางผู้หญิงนางตัวดีนี่เนี่ยโอ๊ย <laughs> โอ๊ยเจอตัวโหดอีกแล้วเหรอคะไม่ได้การและฉันจะต้องใช้ท่านี้ซะแล้วล่ะเนื่องจากว่าเธอเนี่ยไม่ยอมโดนดีๆก็ต้องมาโดนด้วยท่านี้ซะแล้วฮะคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นใครฮะโดนท่าไม่ตายของฉันสักหน่อยนี่แน่โอ้โห ไม่รอดนะคะคนคนนี้ไม่มีบาซูก้าในมือนะคะ <laughs> โอ้ ถ้ามีบาซูก้านี่ก็รอดไปแล้วอะนะแต่เธอเนี่ยไม่รู้จักซื้อบาซูก้าพกติดตัวไว้ก็ต้องไม่รอดแบบนี้แหละและคุณผู้ชายคนนี้คะดูเหมือนว่าจะไม่มีสีเหลืองเหมือนกันนะคะเนี่ยก็เตรียมตัวตายเป็นลายถัดไปเลยก็แล้วกันแหมฉันเป็นทำหน้าไม่พอใจคิดว่าฉันพอใจเธอตายเลยฮะว่าไงคะคุณยมทูตคิดถึงกันหรือเปล่าอ่ะโอ้ยไปไกลๆไปอุ๊ยจี๊ดจี๊ดเจ็บกระดองใจมากเลยค่ะ ทำไมคุณยมทูตถึงว่าฉันแบบนี้ฉันโมโหมากมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะโอ๊ยโอ้โห เป็นหมันไปหมดแล้วค่ะ โอ้โหเตะซะศูนย์พันเลยนะคะเนี่ยดูเหมือนว่าท่ากระแทกด้วยบันท้ายเนี่ยซิมมันจะรู้ตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมเออส่วนใหญ่ซิมจะสามารถหลบท่านี้ได้อะไม่รู้ทำไมมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะใช้มอไซค์ในการฆ่าแกโอ๊ยเดี๋ยวโอ้โหรอดว่ะมันรอดว่ะมันเป็นอะไรมันเป็นอ่าไอ้มดเขียวหรือเปล่าคะถามจริงเธอทำไมมันเถื่อนขนาดนี้คะสามารถหลบเราได้ทุกสถานการณ์เลยอะนะแต่ว่าครั้งนี้แหละแกจะต้องไม่รอดอย่างแน่นอนนะเอ้าแล้วเดี๋ยวนะ โอ้ my god มันหนีคุณผู้ชมมันหนีไปแล้วค่ะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชมซิมมันฉลาดว่ะมันหนีกลับบ้านว่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเจก็เป็นลายถัดไปก็แล้วกันนะนะเสื้อม่วงเสร็จด้วยอ่ะโอ้ยเตรียมตัวตายได้เลยนะคะเจอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะอุ้ยแกเขามีรองเท้าสีเหลืองจ้า จะมาฆ่ามั่วซั่วแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องปะแกและอีผู้ชายคนนี้ก็คือมีเสื้อเหลืองอยู่นะคะมีสีเหลืองอยู่นะอ่าและนี่ค่ะลองฆ่าดาราซุปเปอร์สตาร์ดูหน่อยก็น่าจะไม่เสียหายเพราะความจริงแล้วฉันเนี่ยควรจะเป็นดารามากกว่าแกอีกนะฮะสวยก็ไม่สวยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะมาให้ฉันจัดการด้วยบั้นท้ายซะดีๆอีคนไม่สวยเอ้ยโอ้โห ตายละตายละตายละเจ้าหญิงเบลของเรานี่เถื่อนเช่นกันนะคะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะเอ๊ะฉันได้ยินเสียงอะไรโวกเวกโวยวายอยู่แถวนี้นะโอ้ยตายแล้วพนักงานคนนี้นะคะมีผ้าคลุมสีเหลืองโชคดีนะเนี่ยและเที่ยวนะป้าคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีสีเหลืองนะคะเนี่ย ดังนั้นนะคะก็เตรียมตัวตายได้เลยค่ะฉันจะจัดการป้าด้วยปืนกลเองมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะอีป้านี่แน่ฉันจะจัดการแกโอ้โหหลบแบบ The Matrix หลบแบบ The Matrix ไม่ยอมหรอกนะป้าเดี๋ยวไม่ยอมหลานหรอกนะก็เธอเรียกฉันว่าเบลล่าฉันชื่อเบลเข้าใจไหมโอ้โห เจ้าหญิงเบลเกิดความแค้นป้าคนนี้นะคะเนื่องจากว่าป้าคนนี้เนี่ยเรียกนางว่าเบลล่านะแต่ว่านางชื่อว่าเบลมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่ตายด้วยปืนเมื่อกี้เนี้ยลูกซองเป็นไงโอ้โหหลบได้หลบลูกซองได้ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหอีป้าอีป้าเป็นอะไรอีป้าคือเถื่อนมากเลยนะเฮ้อถามจริงเธอหลบได้ขนาดนี้ก็คือแบบว่ายังไงเออนาวิกโยธินหรือเปล่าหรือว่าอะไรคะทำไมเถื่อนขนาดนี้อ่ะถามจริงไม่ว่ายังไงฉันจะต้องจัดการป้าด้วยปืนสักปืนให้ได้มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะมาดูกันค่ะว่าป้าจะสามารถหลบปืนได้ทุกอย่างหรือเปล่าเออดิฉันเซอร์ไพรส์ว่าคุณผู้ชมมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะนี่แน่ปืนโอ้หลบได้ My God คุณผู้ชมโคตรเถื่อนแล้วป้าจะมาทำอะไรป้าโอเคป้าไม่ได้จะมาทำอะไรเรานะคะดิฉันหลอนทุกทีเลยเวลาซิมเดินเข้ามาหาเหมือนว่าเรากำลังจะตุยยังไงก็ไม่รู้นะคะเออมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะป้ารอบนี้แหละไม่รอดแน่ฉันจะยิงปืนจากฟากฟ้าใส่ป้าโอ้โห ยิงจากฟ้าไม่รอดค่ะคุณผู้ชมอ่าแล้วเดี๋ยวนะโดนตำรวจจับจ้ะโอ้ก็แหกคุกไปเลยสิคะก็แหกคุกไปเลยสิคะจะกลัวอะไรโอ้ไม่แคร์หรอกนะคะเจ้าหญิงเบลล่าอุ๊ยพี่อันคะ หนูชื่อเบลไม่ใช่เบลล่านะอ๋อพี่พี่พี่ขอโทษพี่พี่พี่ขอโทษลูกขอโทษนะขอโทษนะอย่าฆ่าพี่เลยวันนี้เออพี่พี่ไม่มีสีเหลืองซะด้วยอุ้ยตายแล้วแต่แต่เคสโทรศัพท์พี่สีเหลืองนะอย่าฆ่าพี่เลยโอ้แล้วตรงนี้เขาก็มีสีเหลืองกันหมดเลยนะคะเนี่ยอ่าและผู้ชายคนนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะไม่รอดแล้วนะคะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคุณผู้ชายมาให้เบลเนี่ยจัดการซะดีๆแบบนี้เลยนะโอ้ยตายละตายละตายละวิ่งจำอ้าวไปเลยนะคะนี่แน่คนอย่างคุณน่ะต้องตายด้วย lightsaber นี่คือการให้เกียรติของฉันแล้วอะนะโอ้โหให้เกียรติแล้วนะคะโอ้เรียกว่าให้เกียรติและนี่ค่ะผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะรอดนะคะเนี่ย มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันอู้หลบได้หลบได้อุ้ยตายละโมโหโมโหแล้วคราวนี้ล่ะไม่รอดแน่มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคิดว่าจะไว้ผมยาวสวยกว่าฉันได้เหรอฮะโอ้โห เถื่อนมากและเดี๋ยวนะคุณผู้ชายคนนี้เขาเอาอาวุธมาค่ะคุณผู้ชมเขากะว่าจะมาฆ่าเจ้าหญิงเบลไม่ได้การละฉันต้องชิงฆ่าแกก่อนฉันแล้วสิ คิดว่าฉันเนี่ยจะยอมให้แกฆ่าฉันอย่างนั้นน่ะเหรอไม่มีทางสักหรอกนะนี่แก บังอาจหาอาวุธจะมาจัดการฉันอย่างนั้นน่ะเหรอมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะโอ้เถื่อนมากเถื่อนมากอืมเอาปากกานะคะปักตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะอุ๊ยแล้วเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าเขาจะมีสีเหลืองหรือเปล่าเนี่ยแต่มันเพิ่งโผล่ออกมาคุณผู้ชมตอนแรกไม่มีนะใช่ปะตอนแรกไม่มีนะตรงนี้สีเหลืองอะโอ้ยตายแล้วขอโทษทีนะคะฉันก็คือไม่เห็นจริงๆอะโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะสำหรับคอนเทนต์อื่นๆอาจจะรอสักนิดนึงนะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ดูคอนเทนต์เจ้าหญิงไปก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่อยากลงแบบหลายๆ อี พี อะเราอยากแบบลงตุ้มเดียวเลยนะคะดังนั้นก็ขอเวลานิดนึงนะสำหรับ challenge หรือคอนเทนต์อื่นๆนะคะว่าไงคะคุณยมทูตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย